เดวิดเบคแฮมเป็นถึงตำนานเบอร์ 7 ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ลูกชายของเขาโรมิโอกลับเชียร์อาร์เซนอลเป็นเพราะอะไรไปชมกันเลยครับ
ฉันรู้ว่านายยุ่งมาก ปกตินายได้ดูฟุตบอลบ้างไหม เพราะหลายๆคนมักคิดว่านายน่าจะไม่มีเวลาเลยเวลาอยู่ที่ไมอามี่ ฉันได้ดูนะ ฉันได้ดูตลอดเลย เพราะฉันก็มีลูกชายหลายคน ซึ่งพวกเขาก็ชอบดูบอล พวกลูกๆฉันเขาก็เชียร์แมนยูกัน แต่โรมิโอเชียร์อาร์เซนอล นายปล่อยให้เขาเชียร์อาร์เซนอลได้ยังไง คือเรื่องมันยาวนะ ตอนนั้นเขาเด็กมาก ตอนนั้นเราอยู่ลอนดอนในคืนวันศุกร์ เขาชวนผมบอกว่าพ่อเราไปดูบอลกัน ผมก็เช็คตารางการแข่งขัน ผมก็แบบอาร์เซนอลเล่นในบ้านนี่
<laughs>
ผมก็เลยคิดว่าโอเค พวกเขาก็ต้อนรับผมดีมาตลอดเวลาที่ผมไปที่นั่น
นายเคยซ้อมที่นั่นด้วย
ใช่ ที่อาร์เซนอล ผมก็คิดว่าพวกเขาน่าจะดูแลเราดีนะ ไม่ให้มีคนมารบกวน ซึ่งมันดีจริงๆ พอเราเข้าไป ที่นั่งชมดีมาก เรานั่งกับผู้บริหาร อาหารเที่ยงก่อนเริ่มเกม ยอดเยี่ยมมาก คืออาหารมันดีมากๆ มีทั้งวากิว
ฟังแล้วหิวเลย
แบบจัดเต็มเลย แล้วพอเราไปถึง เราได้ที่นั่ง อาร์แซนเดินเข้ามาในห้อง เขาเดินตรงมาหาเราที่โต๊ะ แล้วแนะนำตัวเองกับโรมิโอ เขาบอกว่ามาด้วยกันสิพ่อหนุ่ม แล้วเขาก็พาลูกชายผมไปที่ห้องแต่งตัว ไปเจอผู้เล่นทุกๆคน เอาเสื้อพร้อมลายเซ็นให้ พาเขาลงไปที่สนาม
แบบนี้ก็เรียบร้อยอะสิ
พอเสร็จแล้วเขาก็พาลูกชายผมกลับมาที่โต๊ะ แล้วจบด้วยการให้ผ้าพันคออาร์เซนอลมาอีกหนึ่งผืน เรียบร้อยโรงเรียนอาร์เซนอล คือฉันพยายามทำให้ลูกชายฉันเปลี่ยนใจนะ
<laughs>
แต่มันไม่ทันแล้ว ก็นั่นแหละ สรุปว่าฉันดูบอลบ่อยๆนะ โดยเฉพาะแมนยู
แล้วคุณผู้ชมนะครับ ตกหลุมรักทีมของตัวเองได้ยังไง คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับ แต่สำหรับผมนะครับ โดนลูกพี่ลูกน้องครับกรอกหูทุกวันครับ ตอนเด็กๆนะฮะอาร์เซนอลเก่งมากเลยนะไร้พ่าย มีอองลี มีเบิร์กแคมป์มีปีเลสมีเวล่า พอได้ดูเสื้อแดงขาว ก็ตกหลุมรักครับ บวกกับตราสโมสรปืนใหญ่ มันเท่จริงๆครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง mocnm ไว้นะครับ